Promenade ก็คือการเดินไปด้วยกันอย่างเงี้ยผมให้ดู promenade อันนี้เรียก promenade นะครับ ไปเงี้ยเรียก promenade หมดหรือไปข้างนี้ก็เรียกว่า promenade คือไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกัน promenade promenade แปลว่าไปด้วยกันนะครับไม่มีใครถอยหลังนะครับแล้วก็ turn ก็คือเดินเหมือนกันแล้วก็หมุนนั่นเองนะครับตัวนี้คือ Natural Promenade Turn ใช้ จำนวน9คือ4 9 1 2 3 4 4เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการหมุน spin turn นะครับที่เขาเรียกว่า pivot turn pivot turn ตัวนั้นจะหมุนครึ่งรอบเลยนะครับใน9ที่4เนี่ย ผมหมุนให้ดูนะครับ 1 2 3 4 ประมาณนี้นะครับเรียกว่าหมุนที่อุ้งเท้าหน้าตัวนี้เสริมให้นิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจบแบบปิดใช่ไหมครับมันสามารถจบแบบเปิดได้ผมจะปิดให้ดูทีนึงก่อน1 2 3 4นี่แล้วจบแบบปิดก็คือ หัน หน้าเข้าหากันจบแบบเปิดดูนะครับมันจบ 1 2 3 4ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าให้รู้ไว้เฉยๆเอ๊ะทำไม ชื่อเหมือนกันทำไมเดินจบไม่เหมือนกันเดี๋ยวเผื่อไปเรียนกับครูท่านอื่นนะครับแต่ตอนนี้ผมให้จบแบบปิดนะครับ แล้วก็ไปตามแนวนี้ต่อด้วยท่าที่มันเท้าซ้ายเหมือนกันนั่นเองของผู้ชายเท้าซ้าย ถ้าเท้าซ้ายจบแบบเปิดก็เป็น promenade ออกไปต่อแต่ถ้าจบแบบปิด ผู้ชายจะเดินหน้าหรือถอยหลังผู้หญิงก็ต้อง ไล่ตามกันไปนะครับทีนี้จบแบบปิดนะครับ slow quick quick slow ครึ่งรอบ เท้านี้ผมจบไว้ ผมจะเดินหน้าหรือถอยหลัง นั่นเองนะครับผู้หญิงก็เตรียมเท้าไว้ผมดึงผู้หญิงกลับมานะครับทำ left foot left foot คือเท้าซ้าย left foot lock left foot lock เนี่ยมีจำนวนการหมุนไปทางขวาด้วยนะครับ ประมาณ38นะครับ quick quick slow มาด้านนี้ แต่ right foot lock เนี่ยจะไม่หมุนนะครับอันนี้คือ right foot เท้าขวาล็อก การเดินโยกโยกโยกอย่างนี้เขาเรียกการเดินล็อก อย่างนี้ครับล็อก ล็อกอย่างนี้ครับ เราจะใช้ เท้าซ้ายล็อกหมุนนิดหนึ่งเท้าขวาล็อกอีกครั้งหนึ่ง ลองนับตัวเลขดูนะครับ1 2 3 turn 4 left foot lock นะครับ5 6 7 right foot lock 8 9 10 8 9 10นี่ต้องระวังสังเกตดูว่าผมหลบเท้าผู้หญิงเลยครับ8 9 10แต่ครับผมยังพาไปสู่แนวเต้นรำต่อนะครับ เท้าขวาผู้หญิงเดิน in line เข้ามานะครับ11 ผมก็ยังดึงมาต่อนะครับ ด้วยการถอยแยกชิดนะครับ 12 13 14 เป็น back quarter ครับ 12 13 14 ประมาณกำแพงหรือเฉียงมาเล็กน้อยนะครับ 14 ผู้ชายเดินเท้า ซ้ายบุกไปข้างหน้า พร้อมกับปล่อยมือเล็กน้อยนะครับทำ contra check นับ 15 15 ดึงกลับมาเปิดหน้า promenade 16 แล้วก็1ครับ